ที่ มาอายุกี่ปีแล้วนะปีนี้
อายุ67ค่ะเข้า67
อ๋อแล้วตลอด7 ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าแบบร่างกายตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนมาเล่า
ไม่แรกๆตอนที่เกษียณอายุปี59ปี60เนาะสอน
อืม
ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน1 ปีแรกๆมันว่าโอ้ทำไมวะ จบออกมาแล้วไม่รู้จะทำไงคือหยุดอะไรนะเขาเรียกเกษียณแล้วไม่รู้จะทำไงจะวางตัวยังไงคือเราแต่งตัวตอนเช้าไปทำงานใช่ไหมทีนี้ก็เลยสอนครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน1 ปี
เรามามีโรคประจำตัวอะไรไหม
มีค่ะมีความดันทุกหลังมีความดันโลหิตสูง
มี ความดันอย่างเดียวหรือว่า
ความดันอย่างเดียว
ก็คือโรคกระเพาะเพิ่งมาเป็นตอนช่วง
ไม่ใช่เป็นมานานแล้วสมัยตอนที่มะเป็นครู
แล้วแบบ หลังจากมาเกษียณนะคะแบบเคยรู้สึกว่าตัวเองแบบเครียดแบบไหมแบบเครียดจนนอนไม่หลับแบบ
อ๋อนอนไม่หลับไม่ใช่การเครียดคือการที่เราเป็นความดันเขาบอกว่า คือโรคจะมาอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคนอนไม่หลับคือไม่ใช่ว่านอนไม่หลับตั้งแต่หัวค่ำคือบางทีตื่นมา กลางดึกเช่นตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็จะนอนยาก
อืม
ไม่ใช่นอนไม่หลับตั้งแต่แรกนอนหลับหัวค่ำแล้วก็ตื่นมาเช่นตื่นมาตี 12:30หรือว่าตี 1:30แบบนี้จะนอนยาก
เออแล้วช่วงนี้ก็มากินยาอะไรบ้างคะถ้ายกเว้นยาความดันก็คือกินแค่ยาความดันใช่ไหม
ยาความดันยาความดัน บางทีเวลาตรวจมีบางทีสมมติว่า3 เดือนก็ตรวจครั้งหนึ่งใช่ไหมจะเจอไขมัน
ในเรื่อง
ในเลือดเขาก็จะกินทีนี้พอจะกินสักพักหนึ่งพออีกปีหน้าไปตรวจหมอบอกว่าไม่ต้องแล้วล่ะ
นักโภชนาการไหม
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไปเจอเขาจะตรวจอะไรแล้วเขาจะตรวจเขาถามว่า กินในนู้นไหมกินอะไรนี้ไหมทีนี้เราก็ไม่ชอบทีนี้เขาก็ดูว่าของเราเราไม่ได้ผิดปกติ
อืม
ไม่ได้ชาไม่ได้ตาไม่ได้พร่าไม่ได้ปวดหัว แบบนั้นเขาก็เลยไม่เท่าไหร่ทีนี้เขาก็แค่ตรวจอันนั้นอะวัดสายวัดที่
รอบเอว
รอบเอวทีนี้ ของมะตอนนี้มันจะลดแล้วเพราะว่าตั้งแต่เดือนปสเป็นต้นมามันจะน้ำหนักมันจะลดเรื่อยๆคือมะไม่กินข้าวเย็นหนึ่งก็คืออะไรก็ตามที่ว่าไม่ดีกับตัวสุขภาพมะก็จะหยุดละ
อันนี้มะตั้งใจลดเองหรือว่าแบบน้ำหนักอ๋อ
ลดเองด้วยลดเองด้วยก็ตอนนี้ตั้งแต่เดือนปสมา4
ตั้งใจลด
กิโลละ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือข้าวที่บอกว่างดเริ่มไม่กินข้าวเย็นนี่คือตั้งแต่เริ่มเพิ่งเริ่มใช่ไหมหรือว่าแบบมี
เห็น ไม่ก่อนหน้านู้นก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่าในเมื่อในบ้านกินน่ะทีนี้เราก็เลยจำเป็นต้องกินกับเขาด้วยบางทีกินมากกินน้อยก็กินสมมติว่าที่บ้านก็จะกินข้าวเย็นใช่ไหมเราก็กินตาม
อ๋อ อ๋อ อื
บางทีลูกๆกินแฟนกินอะไรแบบนี้ก็นั่งกินตามเขาแต่ว่าตอนนี้ ไม่เอาแล้วคือใครกินก็กินเถอะ เพราะว่า กรามทางขวาทางซ้ายไม่มีเพราะว่ามะนั้นเป็นคนที่ว่าถ้าสมมติว่าฟันนั้นเสียนิดนึงมะก็จะต้องถอดมะเป็นคนไม่ทนกับการปวดฟัน คือมะว่าเสียสุขภาพจิตนะ
อืมอืม
ตอนที่สมัยทีนี้ตกลงทางนี้ทางนี้ไม่มีทีนี้เวลาเคี้ยวอาหารเคี้ยวแต่ข้างหน้ารู้แล้วว่าฟันข้างหน้าไม่ได้ไว้เคี้ยวอาหาร แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังอ่ะ เพราะตอนนี้ฟันมะฟันปกตินะฟันแท้อยู่อีกนะไม่ได้ฟันปลอม
อืมคือแบบมีผลต่อการรสชาติไหมแบบบางทีเรากินแบบรู้สึกไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ย
รสชาติไม่มีแต่กระเพาะมาจากตรงนี้เคี้ยวไม่ละเอียด
อืม
มาว่า
อืม
รสชาติมันเหมือนเดิมเพราะว่ารสชาติไม่ใช่ฟันนะลิ้น
หมายถึงว่าแบบ
ตอนเช้าจะดูต้นไม้แบบนั้นแหละเดินไปดูต้นไม้ดูหนอนดูอะไรแบบนั้น
วันนี้
ไม่ได้ดูไม่ได้เดินนอกรั้วเดินในบ้าน กวาดบ้านกวาดบริเวณบ้าน เป็นคนทำเองไม่ชอบให้คนอื่นทำ
อยากถามว่าแบบมามีอะไรอยากฝากกับคนรุ่นหลังเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพการดูแลสุขภาพว่าเป็นสิ่งที่เราแบบซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
คือ มะนั้นพูดในฐานะที่ว่าคนที่ว่า60ขึ้นไปคือวัยเกษียณนะวัยเกษียณเป็นวัยที่ว่า เราทำอะไรเราต้องระมัดระวังมากเลยหนึ่งเราจะต้องดูแลสุขภาพเพราะว่าสุขภาพเราซื้อไม่ได้ใช่ไหมการกินเราก็กินมาเยอะแล้วกินนู่นกินนี่กินนั่นทีนี้เราจะต้องดูแลแล้วล่ะ ตอนนี้เรายังแข็งแรงเราก็ต้องดูแลถ้าเราติดเตียงเมื่อไหร่เราทำอะไรไม่ได้แล้วถึงตอนนั้นเพราะฉะนั้นหนึ่งเราจะต้องกิน กินได้กินแต่ว่ากินของที่มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าแล้วก็สองเราคบเพื่อนเราทำให้จิตใจเราร่าเริงนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ว่าสนุกสนานเราไม่ต้องมานั่งเครียดกับชีวิตเพราะว่าเราเกษียณแล้วเราอายุ60ขึ้นไปสามเราต้องดูแลสุขภาพนั่นแหละอันดับแรกเลยเราจะต้อง อะไรอ่ะเราจะต้องกินจะต้องเลือกกินจะต้องคัดสรรในการกินไม่ใช่กินของดีๆกินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่าซื้อไม่ได้สุขภาพซื้อไม่ได้ แล้วก็เราถ้าสมมติว่าเราทำอะไรแล้วเราไม่ดูแลตัวเองไม่รู้เราจะไปดูแลตอนไหน
อืม
เราดูแลตอนที่เรา
ติดเตียงก็ไม่ได้
แต่ติดเตียงทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็การเที่ยวการพบปะเพื่อนฝูงก็เหมือนกันนะเราจะต้องทำนะเพราะว่าทำให้ชีวิตเรานี่ เขาเรียกอะไรมีความสนุกนะไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในครัวในบ้านอยู่แต่ในครอบครัวตัวเอ้งอุดอู้ทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าไหมเรากลัวตรงในบ้านเราไม่ใช่เราแก่แล้วเราไม่ต้องบอกว่าเราแก่นะอายุเป็นเพียงตัวเลข
อุดอู แบบ
สุขภาพเราสำคัญที่สุดเราซื้อไม่ได้
ส่วนใหญ่คนแก่เขาจะคิดว่าแบบตัวเองแก่แล้วไปไหนแบบเดี๋ยวเป็นภาระคนอะไรแบบนี้
ใช่ ไม่ได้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  ตราบใดที่เรายังเดินได้ตราบใดที่เรายังมีความหวังเราก็ทำไปเถอะ เดินดูดอกไม้เดินดูต้นไม้เดินเดินอะไรกวาดขยะเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วมีความสุขมีความสุขไปวันวันหนึ่ง คือมะมั่นใจว่า สิ่งที่มะทำทุกวันมาว่ามามีความสุข
อืม
ความสุขมากเลย